ครับ
ครับผม จากประสบการณ์นะครับที่ทำคอนเทนต์มาครับ ผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะครับ พอทำคอนเทนต์ไปก็มีความวิตกกังวลกับเรื่องของคอมเมนต์นะครับ ผมจะเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์แล้วก็เอาคอมเมนต์ที่ลบๆมาคิดมากนะครับ ก็เอาเรื่องนี้มาพูดให้กับให้พี่ภูมิฟังพี่ภูมิก็บอกว่า ถ้าวันไหนมึงโดนด่าวันนั้น ถือว่ามึงประสบความสำเร็จครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมยังไม่โดนด่าเลย
มึงยังไปไม่ถึงวุฒิตามไปไม่ถึง
ครับผม แล้วก็เราทำคลิปนะครับผมเราก็เราทำไปเรื่อยๆนะครับ มันต้องมีสักหนึ่งคลิปที่มันโดนนะครับ ที่คนชอบเหมือน
โดนด่าเหรอคะ
ครับผมโดนด่าครับ
โดนใจครับโดนใจไม่โดนด่า
ครับผมครับ ก็สู้ๆครับทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ มันเป็น step ของมันนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยเลยอยากจะให้ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยจะได้มีกำลังใจสู้เพราะว่านุชก็เป็นคนที่มีความบอบบางมากเรื่องจิตใจแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวไปเจอคอมเมนต์ไม่ดีแล้วจะท้อนะครับมันคือ step ของธรรมชาตินะครับวันแรกเราทำคลิปเนี่ยคนที่ดูเราก็คือเพื่อนสนิทเรา
ค่ะ
ครอบครัวเรา
ค่ะ
มีแต่ support system ของเราแน่นอนเขาต้องให้กำลังใจและชมแต่ว่าในอนาคตเนี่ยจากห้าหกสิบวิวที่เป็นเพื่อนเรามันจะต้องไปแตะหลักร้อยมันต้องเจอคนข้างนอกแล้วมันต้องไปแตะหลักพัน
ค่ะ
หลักหมื่นทีนี้เนี่ยมันจะเป็นคนที่ร้อยพ่อพันแม่แล้วนะแน่นอนคุณไม่สามารถเอาใจทุกคนได้หมดหรอกในวันหนึ่งมันไปแตะหลักแสนและหลักล้านเนี่ยสิ่งที่ตามมานะครับตอนแรกอาจจะเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีสักพักหนึ่งการบูลลี่ถึงหลักล้านนี่มันจะเป็นดราม่านะครับพอมันเป็นสิบล้านมันเป็นเรื่องกฎหมายคุณอย่าไปกลัวคุณเย็ดโดกูมาถึงจุดโดนด่าแล้วกูโตแล้ว
เชียว
เย็ดโดกูเริ่มแม่งโดนด่ามากแล้วคือสังคมทั้งสังคมให้ความสนใจคุณแล้วนี่คือความดังครับต้นไม้ยิ่งโตมันยิ่งต้านลมเยอะครับนี่คือคุณเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เบ้อเร่อเทอที่ต้านลมแล้วอย่าไปมองว่ามันไม่ดีมันคือ step ของธรรมชาติของการเจริญเติบโตก็หวังว่าพวกคุณจะโดนด่าไวๆแล้วก็โดนด่ามากไวๆนะครับทุกคน
อันนี้คือลักษณะการสอนแบบไหน
ยังไงแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกยังไงบ้างจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับเดี๋ยวจะร้องไห้ด้วยกันเดี๋ยวจะร้องไห้ด้วยกันจะเศร้าแต่ดันเป็นคนที่ฆ่า
เออถ้าให้พูดถึงพี่สาวเหรอคะก็พูดไม่ได้ก็คือเขาคือ เขาคือทุกอย่างคือทุกอย่างของครอบครัว ขออนุญาตหายแห้งนะคะ คือไม่หมดไปนะคะ ก็คือ ที่มีเพจไอพุสโลมีเพจแม่บัวหัวร้อนก็เพราะว่าจุดเริ่มต้นมาจากไร่จิตภักดีค่ะ คือเมื่อก่อนตอนที่ทำคลิปไร่จิตภักดีคือตีกันจริงๆนะคะ ก็คือแบบขี้เกียจแล้วกูไม่อยากถ่ายมึงใช้กูอยู่นั่นแหละกูง่วงมึงก็ปลุกกูขึ้นมาแล้วก็บอกตอนเช้านี่มันแต่งหน้ากูตื่นกูตื่นเร็วๆตอนเช้านี่มันแต่งหน้าหนากูสีขาวแต่ตอนเที่ยงหนากูสีดำ แล้วเราก็แบบ ทำไมมึงต้องใช้กู ถ้าย้อนเวลากลับไปก็ก็ยังคงจะตีกันเหมือนเดิมแหละ คือเขาคือทุกอย่างแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณพี่ภูมิด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีพี่ภูมิก็ไม่มีไร่จิตภักดีแล้วก็คงจะไม่มีพวกเราในวันนี้นะคะก็ ก็คือ อยากให้กำลังใจทุกคนค่ะถ้าพูดถึงเรื่องการทำคอนเทนต์นะคะก็คือ มีคำสอนหนึ่งของพี่ภูมิก็คือแบบ เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอ character ตัวเองให้เจอว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไง เราจะสื่อสารออกไปกับคนดูได้ยังไงให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเราจะไม่เป็นคนอื่นเราจะเป็นตัวของตัวเราเองถ้าเขาชอบก็ให้เขาชอบที่เราเป็นเรา แต่ถ้าเขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราก็ยังจะยืนหยัดว่าเราเป็นแบบนี้ต่อไป คือเพจแม่ครัวหัวร้อน แรกๆคือ โดนด่าเยอะมากนะคะ
แล้วเราด่า
โดนด่าเยอะมากเพราะว่า เป็นคนทำคลิปจากการพูดไปเรื่อยเพราะว่าชอบพูด แล้วก็มาปล่อยผัวแห้งค่ะ ผัวก็ด่าเห็นลูกก็บ่น ทำมันลงไปทำอยู่อย่างนั้นนะคะแต่ก็เพจแม่ครัวหัวร้อนก็คือโชคดีที่มี เบื้องหลังที่คอยสนับสนุนอย่างเพจไอจีพักดีเพจพีเจภูมิคอยสนับสนุนนะคะก็คือทุกวันนี้ไม่สนและใครจะด่าไม่ด่าไม่สนฉันก็ยังจะยืนยันที่จะทำแบบนี้ต่อไปเพราะว่ามันคือรายได้หลักของฉันฉันได้ทุกอย่างจากตรงนี้ ทุกวันนี้ก็คือ ชีวิตดีขึ้นมากค่ะก็คืออยากให้ทุกคนสู้นะคะถ้าถ้าในเรื่องทำคอนเทนต์นะคะ ก็คือต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ ผู้ใดมักหน้าผัวนะคะทักมาด้วยค่ะสอนเลยค่ะ มีค่าถาปล่อยผัวนะคะปล่อยอะไรเงินปล่อยลงไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ